สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ 4 กันยายน 2023 นะครับ คลิปนี้จะมาสัพเพเหระนะครับ มาต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้พูดถึง แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมเนี่ยเข้ามาสนใจลงทุนระยะยาว ลงทุนคริปโตเคอเรนซีลงทุนตลาดหุ้นนะครับ เมื่อวานนี้เพื่อนก็ไลน์เข้ามาบอกบอลได้ดูคลิปแล้วได้แรงบันดาลใจนะครับ ได้เข้าใจ mindset เงินต่อเงินคืออะไร แล้วก็ได้เรียนรู้ชีวิตของบอลตอนที่บอลอยู่อเมริกานะเสาร์อาทิตย์ทำงานรับจ็อบทำรายได้พิเศษนะ เพื่อนก็ถามบอกว่าบอลและที่อเมริกาเนี่ย มันยังขุดทองได้หรือเปล่านะมันยังมีโอกาสที่คนไทยเนี่ยจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่นั่นนะเพื่อจะเก็บเงินกลับมาอยู่เมืองไทย ไปอดทนทำงานสัก 4-5 ปี แล้วกลับมารวยที่เมืองไทยหรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็จะมาตอบคร่าวๆจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ พูดถึงครอบครัวผมก่อนนะครับ ในครอบครัวผมเนี่ยรุ่นแรกที่ไปอยู่อเมริกาคือคุณป้าผมพี่สาวคุณพ่อไปอยู่ตอนยุค 60 นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยน้องชายคุณย่าจริงๆต้องเรียกคุณลุงแต่เราเรียกคุณตานะครับ ก็ไปอยู่สมัยปลาย 70 ต้น 80 นะ สมัยนั้นเนี่ย คือถ้าให้ตอบบรรทัดเดียวเนี่ยถามว่าอเมริกายังขุดทองได้หรือเปล่าขุดทองได้นะยังมีโอกาสทุกที่เนี่ยผมเชื่อมีโอกาสคุณจะไปยูกานดาภูฏานไปพม่าทุกที่ถ้าคุณมีหนทางมีโอกาสขุดทองนะครับแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยสั้นๆคร่าวๆ มันยากกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับสมัยก่อนรุ่นคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยทำงานร้านอาหารไทยนะไปทำงานเสิร์ฟบางคนเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยส่วนใหญ่สมัยก่อนนะครับ รุ่นคุณป้าผมไปเนี่ยร้านอาหารไทยน้อยคุณจะเอาเส้น ก๋วยจั๊บมาผัดแล้วบอกผัดไทย ฝรั่งก็เรียกผัดไทยเพราะไม่รู้จักนะครับ หาอาหารไทยทานยากมากสมัยก่อนนะครับ รุ่นคุณตาผมไปเนี่ยนะครับทำงาน เก็บเงินแป๊บๆเงินล้านหาง่ายนะครับสมัยก่อนคนไทยที่ได้รายได้ ยกตัวอย่างยุค 90 นะครับได้รายได้แบบวันหนึ่ง100-200 ดอลลาร์เงินสด กลับมาบ้านเนี่ย ไม่ยากนะครับในขณะที่ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ นะเดือนละ500ดอลลาร์รวมค่าน้ำค่าไฟไม่เกิน600อยู่ในที่ที่ area ดีสะอาดสะอ้านปลอดภัยนะครับ แต่สมัยเนี้ย นึกภาพว่าคนไทยจะไปทำงานเสิร์ฟเนี่ย มันอุปสรรคมันค่อนข้างเยอะร้านมันเยอะตลาดมันค่อนข้างเฟ้อมัน inflate นะครับ การ ได้รายได้มันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนได้เงินสด นะสมัยก่อนตอนผมเกรด10ตอนม.3 เนี่ยเอ้ยม.4 นะเกรด10ม.4 หลังเลิกเรียนจันทร์ถึงศุกร์ผมทำงานร้านอาหารไทยนะครับ ร้านนี้เนี่ย ทำงาน 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มร้านปิดประมาณ 4 ทุ่มแต่ 3 ทุ่มให้เรากลับบ้านพรุ่งนี้ต้องไปเรียน พี่เจ้าของร้านเป็น แกเคยเล่าว่าแกเป็นนักเลงนะฮะเป็นนักเลงมาจาก จังหวัด ตราดหรือจันทบุรีอะไรประมาณนี้นะฮะตราดจันทร์ระยองอะไรประมาณนี้ แล้วแกก็เป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักเลงด้วยนะแกบอกเนี่ยเป็นมีเรื่องเขาไปทั่วจับพลัดจับผลูแกไม่รู้ไปอยู่อเมริกานะคนที่ไปอเมริกาเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับ คนที่เป็นพ่อครัวในร้านเนี่ยเป็นอดีตทนายความนะฮะผมเจอทั้งอดีตดารานักการเมืองลูกท่านลูกเธอ ลูกชาวนาคนหลายรูปแบบนะฮะคนหนีหนี้การพนันอะไรต่อมีอะไรเนี่ยไปอยู่อเมริกาก็เยอะนะครับ ก็ พี่คนที่ผมรู้จักเนี่ย แกเคยไปทำงาน แกบอกตอนมาอเมริกาใหม่ๆเนี่ยไปหั่นเนื้อที่ตลาดไทยนะ หั่นเนื้ออยู่2ปีปีที่3แกเปิดร้านอาหารไทยได้นะครับเพื่อนแม่ผมเนี่ย ไปทอดโดนัทปีหนึ่งทำงานร้านโดนัทปีที่2เปิดร้านโดนัทได้นะครับ บางคนไปเป็นช่างซ่อมรถ นะปี2ปีปีที่3เปิดอู่ซ่อมรถได้นะฮะอู่เคาะพ่นสีเนี่ยคนไทยฝีมือดีมากนะฮะฝรั่งซ่อมมาคนไทยซ่อมเนี่ยดูรู้เลยว่าเนี่ยฝีมือคนไทยเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ก็คนที่มีฝีมือมี skill เนี่ยสมัยก่อน ทำรายได้ง่ายมากนะครับ แต่สมัยเนี้ยความที่ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะครับและทุกอย่างมันรับเป็น สมัยผมเด็กๆเนี่ยทำงานอาหารไทย ลูกค้าเข้ามาจ่ายเงินสด แทบจะทุก transaction จ่ายเงินสด 80% เลยนะครับ พี่ที่ทำงานร้านอาหารไทยพี่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยแกก็เก็บเงินสดกลับบ้านเป็นกระบุงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าแกรายงานภาษีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคนไทยสมัยนั้นเนี่ยไอช่องโหว่ตรงนั้นมันพูดตรงๆว่าค่อนข้างเยอะนะ กับสมัยเนี้ยทุก transaction เป็นไม่เดบิตก็เครดิตนะแล้วเจ้าของร้านจะให้ คนลูกค้าที่เข้ามาก็ให้ทิปเป็นผ่าน credit card เนี่ย การที่เจ้าของร้านจะให้ทิปเราก็ ไม่เหมือนสมัยก่อนอาจจะมีหักค่าบริการเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ และร้านอาหารไทยสมัยก่อนเนี่ย อาจจะราคาไม่แพงนะครับ5เหรียญ8เหรียญนะผัดไทยชามหนึ่งแต่ยอดขายดีมากนะครับยอดขายเปิดร้าน 10 โมงเช้าปิดร้าน 4 ทุ่มเนี่ย โอ้โหตอนเปิดลูกค้าก็มารอตอนปิดลูกค้าก็ ไม่อยากกลับบ้านนะอยากจะสั่งอาหารต่อนะครับ แต่ตอนนี้ความที่มันเยอะมากมันโหมัน เมืองใหญ่ๆที่มีคนไทยอยู่เยอะเนี่ยร้านอาหารไทยแทบจะทุกมุมถนนนะครับ มันก็เลยทำให้ โอกาสค่อนข้างยากนะครับตรงนี้ผมอาจจะเน้นในเรื่องของร้านอาหารไทยนะครับจริงๆมีหลายธุรกิจที่คนไทยทำนะมีธุรกิจ นำเข้า เครื่องยนต์มือสองจากเมืองไทยจากเชียงกงเนี่ยนะฮะนำเข้าสมองรถเบนซ์นะไปขายที่อเมริกามีธุรกิจแปลกๆมีเยอะมากนะครับแต่โดยรวมเนี่ย ถ้าคุณไม่มีความรู้ความสามารถ การที่จะไปขุดทองในอเมริกาสมัยนี้มันยากมากนะครับอเมริกาเป็นประเทศใหญ่ ประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยใหญ่พอๆกับรัฐเท็กซัส นะครับและนึกภาพว่ามันมีโอ้โห จากซ้ายไปขวาบินก็หลายชั่วโมงแล้วสหรัฐอเมริกานะครับถ้าคุณไปอยู่ผิดเมืองถ้าคุณไม่มี soft skill นะครับคุณก็ อยู่ยากนะครับ ในเรื่องการศึกษาดีไหมดีนะครับตอนที่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยผมจะยกมือถามคุณครู ผมคิดแล้วคิดอีกนะครูจะว่าเราหรือเปล่าครูจะตีเราหรือเปล่านะครับในสหรัฐอเมริกาไปเรียนสัปดาห์แรกเนี่ยเพื่อนยกมือแย้งคุณครูบอกคุณครูครับตรงนี้ไม่ใช่นะครูก็เปิดใจรับฟังนะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่าระบบการศึกษาของไทยไม่ดีนะครับจริงๆมัน คุณครูเราก็ถูกฝึกถูกเทรนมาอย่างนั้นนะมันเป็นเรื่องของระบบนะครับแต่ระบบการศึกษาโดยรวมทั่วโลกทุกวันนี้มันโดยรวมผมว่ามีปัญหานะครับโดยรวมเนี่ยต้องพูดอีก EP หนึ่งเลยนะครับ หลายอย่างที่คนเรียนไม่ได้เอาไปใช้นะครับ คนเราสมัยนี้ถ้าไม่มี soft skill นะถ้าไม่มี communication skill skill ในการ negotiation นะการสนทนาการต่อรอง skill ในเรื่องของ blockchain หรือเรื่องที่โรงเรียนไม่ได้สอนเราเนี่ยผมว่าหากินยากนะครับ ในสหรัฐอเมริกาคนไทยที่ไปเรียนเนี่ยก็มีหลายคนที่ไปเรียนแล้วได้ดีนะครับบางคนก็ไปเรียนกลับมาได้แค่ภาษานะครับ ภาษามันก็ดีอย่างนะภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็เปิดโลกทัศน์เรานะถ้าคุณไม่มี skill อะไรเลยคุณต้องมี skill ภาษาอังกฤษในยุคปัจจุบันนะเพราะ ข่าวยกตัวอย่างข่าวคริปโตเนี่ยนะถ้าคุณฟังข่าวที่แปลเป็นไทยมันก็อีกมุมหนึ่งนะแต่ถ้าฟังจากภาษาอังกฤษ ข่าวคริปโตข่าวเศรษฐกิจการเงินข่าวการเมืองเนี่ย มันจะได้รับอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะครับ ก็ ทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันสัพเพเหระจับต้นชนปลายไม่ได้นะครับมันเป็นการตอบคำถามคำถามเดียวว่าอยู่อเมริกาขุดทองได้ไหมนะครับก็ เพื่อนสมาชิกที่มีคำถามนะกับการที่ใช้ชีวิตอยู่อเมริกาในเรื่องการศึกษาในเรื่องของการทำงานความเป็นอยู่เนี่ยถามกันเข้ามานะครับ ผมก็ยังยืนยันว่ายุคนี้ โอกาสที่จะรวยยากนะครับ สมัยก่อนคนทิ้งครอบครัวไป 2-3 ปีกลับมาปุ๊บมาเมืองไทยซื้อรถสร้างบ้านได้ง่ายสมัยนี้กลับมาก็ เป็นไปได้แต่น้อยคน นะครับสมัยก่อนคนไทย ร้านอาหารไทยเนี่ยปิดป้าย รับสมัครงานเนี่ยปิดเป็นเดือนยังไม่มีคนมาทำสมัยนี้คุณปิดเช้าตอนเย็นเต็มแล้วนะครับ คนตกงานเยอะนะครับ ก็ เพื่อนๆทางบ้านมีคำถามอะไรนะครับ ผมไปไม่ถูกแล้วนะผม <laughs> เวลาไม่ได้อ่านข่าวคริปโตที่แบบมี เรื่องเริ่มต้นมีบทสรุปเนี่ยนะถ้าเล่าเรื่องธรรมดาเนี่ยถ้าไม่มีคำถามมันไปไม่ถูกนะครับ คิดยังไงอยากจะถามอะไรถามเข้ามานะครับวันนี้ประมาณนี้เช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม